สวัสดีครับผม เอามากินก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้อยู่ข้าง ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าครับผม ครับ แล้วก็ตรงข้ามธนาคารออมสินครับผม ร้านมันจัดร้านสวยมากเลยครับ โอ้ยที่เด็ดครับผม โอ้มีว่าเส้นเป็นแบบเกาหลีด้วย เด็ดสะอาดมากเลยครับผมโอ้ยเป็นไง ครับเจ้าของร้านเจ๊จิ๋วป่ะครับ
ค่ะ
อันนี้ขายดีที่สุดครับอยู่นี่
ขายดีทุกเมนู
ขายดีทุกเมนูนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นว่ามีเมนูใดเนี่ย โอ้เกี๊ยวทอด ต้มหมอน้ำซุปสักหน่อยครับ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วครับผม เปิดทุกมื้อป่ะครับเนี่ย
จ้ะ
ทุกวันนะครับผม มาครับพามาชมบรรยากาศในร้านสักหน่อย โอ้โหเบิ่งออเดอร์เพิ่นครับออเดอร์ เยอะแยะเลย สะอาดแล้วก็อร่อยครับผม นี่ครับชื่อร้าน เดี๋ยวต้มยำเจ๊จิ๋วแสดงว่าต้มยำนี่เด็ดมากนะครับ โอ้มันจัดร้านสวยมากเลยครับผม มีหอดหมวกรีเจนซี่เลย ทำความสะอาดทุกสองชั่วโมง นี่ครับเมนู โอ้ลูกค้ากินเหลือไว้ หมดมันไก่นาทีเด็ดครับนี่ อืมข้าวหมูตุ๋น เกาเหลาต้มยำ โฟต้มยำน้ำตกก็มีครับผม ข้าวมันไก่ เป็นที่เด็ดครับนี่เดี๋ยวต้มยำ ก๋วยจั๊บก็ยังมีครับผม แล้วก็น่องไก่ต้มยำ โอ้เมนูเด็ดเดี๋ยวเราเบิ่งเมนูผมกินครับผม แรงร้านนี่สวยมากเลย รับส่งพร้อมไหมเนี่ย ส่งพร้อมนะครับผม ขายราคาอย่างไรครับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบ
พิพิเศษห้าสิบจ้ะ
พิเศษล่ะ พิเศษห้าสิบนะครับผม โอ้สดสะอาดดีมากเลยครับผม ยอดเลย ธรรมชาติจ๋าๆเลยครับแล้วก็มี โอนแบบนี้เลยครับสแกนง่ายๆเลยสุดยอดโอ้มีหลังเตาด้วยครับผมตา โอ้ยซ้ำหมดไงเลย
อยากกินไป
ปาดล้นๆเลยครับผม เดี๋ยวดูบ้างมีอะไรบ้างครับ เห็นชัดๆเลยกับไข่ครับผมไข่ต้ม อืมนี่เป็นลูกชิ้นปลาครับนี่ สองลูกใหญ่ๆเลย ว้าเออจัดเต็มเลยครับนี่ อันนี้เป็นเลือดครับผม ก็มีลูกชิ้นปลายาวๆครับคือกล้วยเขาจะเอิ่นแบบนี้ น่าจะเป็นไส้เท้าเปื่อยๆครับอันนี้ อืมทีเด็ด เกี๊ยวแผ่น โอ้มีไส้ด้วยครับผมใส่หมู
เต้า
แล้วก็เนื้อหมู ถั่วครับถั่วแบบมีขัวใหม่ๆเลย <laughs> จีบยาก ครับ ใส่เยอะมากใส่ เดี๋ยวมาเทสซุปกันครับผม โอ้เบิ่งน้ำแล้วก่อนนะผมข้นมาก อืม จี๊ดจ๊าดเลยครับผมแซ่บมากเลย สุดยอด โอ้ยครับผม แซ่บมาก สวัสดีครับผม มาครับโอ้โห ชามใหญ่มากเลย มาม่าสองห่อนะครับ
อืม
อืดแล้ว โอ้โห
อ๋อแล้วเจ้าที่อย่างแรงกันจ่อเส้นกับบ่อยหรอมอแบบ
ขอเพิ่มความเผ็ดครับคราวนี้
จากแม่ตักมาในรถมันรักชั่วโมง บ่บ่กินนี่
จัดเต็มครับผม
บ่บุจุบุจุแม่ตักแม่ตักนำเดี๋ยวก็ต้องงัด
หวาน ปลาหอมๆลงไป ความเปรี้ยว อาจจะเปรี้ยวนะครับผมต้มยำ โอ้โห เยอะมากเลย ขอลองใส่ก่อนเลยครับผม ใส่กับกากหมู อืม เดี๋ยวต้องกินตอนกำลังกรอบๆ
嗯，想到。
ฟินมาก
嗯，就当是做两拜。
อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม สุด ยอดจริงๆไก่ต้ม
在今年做两拜拜搞混。
กัวขัวแบบโหสะใจเลย ดีมากทุกอย่างอยู่ในแบบโอ้สุดยอด
啊，你两个人来这拜那个没有。对。
ใครรู้ตรงบ้านร่องครับร้านนี้
在是怎么我上面的？怎么上我上面的？
ร้อนๆเลย พอดีครับผม
对。
เลือด
这几位老弟啊，我来。
แซ่บมาก สุดยอดจริงครับผม เดี๋ยวต้มยำเจ๊จิ๋ว อืมกุ้งแห้งกับมีตัวใหญ่เลย แซ่บมากเลยร้าน จิ้มปลา เรายังมากมายมหาศาลครับผมไปแล้วครับแซ่บมาก นี่ครับบรรยากาศวังสามหมอครับผม ไอ้ได้เสียผาใส่เด่นปีใหม่ โอ้มีโม่ความ หนาธนาคารออมสินนะครับผม อากาศหนาวๆนี่หวานจ่วยเลยละครับนี่ มีทุกหกสิบบาทใหญ่สุดในงานเดิน เทียบกับตะกร้าผมก็เลยครับ ขายดีป่ะครับ
ครับพอได้ขายเรื่อยๆครับ
ครับผม ทางคุณก็มีบักนัด นัดเป็นตะหวานนี่ดีครับผม